สวัสดีต้อนรับครับวันนี้เรามาที่เขื่อนหนองหวายนะครับ อยู่ใกล้ๆ เขาเรียกว่าอะไร เขื่อนนั่นแหละครับ จริงก็ถ้ามี เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร ที่จอดนะครับ ตรงจัดรูปที่ดินตรงนี้นะฮะที่ดินที่จอดกว้างขวางเลยนะครับ ใครที่มาก็อาจจะฝากรถข้างหน้าก็ได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะใกล้กว่านะฮะ เดินเข้ามาก็จะเจอ เขื่อนหนองหวายตรงนี้ ครับ มาจอดด้านในนะครับ แล้วก็เดินนิดนึงก็จะเจอ ประตูทางเชื่อมไปหนองหวาย นี่ฮะลานจอดกว้างมาก จอดได้เป็นร้อยๆคันนะครับ เจ้าที่ก็บริการอย่างดีครับ นี่มีร้านค้ามาเยอะแยะเลยครับ ร้านค้ามาเยอะแยะมาก ร้านค้า จะมีของขายเยอะแยะเลย
โอเคเดี๋ยวรออยู่ตรงทางเข้าข้างหลังนี้
ทีมงานก็กำลังติดตั้งนะครับ น่าจะเป็น อุโมงค์น้ำแน่ๆเลย เห็นมีจุดต่อตรงนี้ มีท่อตรงนี้ด้วย อุโมงค์น้ำ นี่ก็จะชุ่มฉ่ำครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นทางลงครับ ทางลงไปยังซุ้มที่นั่ง ซุ้มของกิน แล้วก็เล่นน้ำตรงนั้น นะน้ำแรงมากครับ เอาละครับ ถึง ทางลงไปเล่นน้ำแล้วครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราไปดูฝั่งนั้น นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ลงมายังซุ้ม เล่นน้ำ ทางลงครับ คนเฒ่าคนแก่ก็อาจจะ มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเล็กน้อยนะฮะ แต่ก็ พอไปได้ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศ ซุ้มที่เราเลือกคือซุ้มตรงนั้นครับติดน้ำเลย ดีน้ำไป โอเคครับเรียบร้อย กินข้าวเล่นน้ำเสร็จก็เดินทางกลับบ้านกัน นะเขื่อนหนองหวายครับ ช่วงบ่ายมาคนก็เริ่มเต็มครับ เต็มประดับเบล <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวและร้าน ขนมหวาน อยู่ใกล้ๆกับคลอง
เอาลูกชิ้นกับขนมปัง
แวะมา ใช้บริการได้นะครับหนองหวาย
ใช้เอายังไปยังแล้วไปได้บ้าง ถ้าจะไปคุณไป ไม่ไปไม่บอก
แม่ค้าขายน้ำแข็งใสจ้า
หาถ้วยมาขึ้นมาลอง
หนูเคยขาย
เออฟาดเอวเลย
ไม่มีไหม ไม่มี
ขายยังไม่ได้ราคาเลยใช้
เขาจะมาน้ำหาแม่ค้าซะเนาะ
แม่มันจะหวานไปนะ
ถ้ามาแล้วไม่เจอแม่ค้าคนนี้ก็ไม่ต้องไปตามหาครับ
ข้าวมือหลังข้าวมือหลังเอาไปปากกูมา ใส่ไข่ให้ฟัง
ใครจะเอาน้ำแข็งใสอีกคะ
ครับ
เจ๊เปิ้ลเอาใส่อะไรบ้างคะ
น่าอร่อยมาก
เอาเขาขายเก่งปะล่ะ
เก่งทำ
เขียวแดง น้ำดัง เดี๋ยวมันอีกอันกินน้ำอะไรน้ำเชื่อม